ก็มีหลักสูตรเฉพาะสอนปริญญาตรีแล้วก็อะไร หลักสูตร ปพิเศษอะไรปริญญาโทนั้นก่อนจะถึงปริญญาโทอะไรเนี่ยนะ ก็มี ช่วงนั้นก็มีครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ที่ส่งเสริมดนตรีไทยก็มีอาจารย์เทือกกุสุมาณอยุธยา ท่านเป็นตัวผมเป็นตัวตั้งตัวตีในการให้มีชมรมแล้วก็สนับสนุนเรื่องเครื่องดนตรีและหาครูหางบมาให้จ้างครูมาสอน ผมก็มีโอกาสได้เข้าไปโดย ถ้าได้ไปอยู่ ถ้าได้ไปทำประโยชน์ทั้งใดอันใดสักอย่างเนี่ย จะได้อยู่หอพักราคาถูก ผมก็หาวิธีจนได้เข้าไปอยู่ในวงดนตรีไทยทั้งทั้งที่ไปโกหกเขาว่าเล่นดนตรีไทยเป็น
อ่ะแล้วจริงๆเล่นได้ไหม
แล้วมี เขาก็ ให้สอบปฏิบัติ
ครับ
แต่เขาไม่ได้สอบทีละคนเขาสอบวง ผมก็เอาตัวรอดโดยวิธีทำเป็นเป่าพูดพูดพูดไปอะไรได้นะแต่ที่จริงแล้วคือเขาขาดคน
<laughs>
ขาดคนผมจะได้ไม่ได้เขาก็ต้องการคนเพราะดนตรีไทยนี่ไม่มีคนนิยมเท่าดนตรีฝรั่ง
ครับ
วงดนตรีฝรั่งที่เขาเล่นสุนทราภรณ์เนี่ยโอ้ยคนสมัครแน่นเลยแต่ดนตรีไทยเนี่ยมีอยู่หกคน ผมก็อยู่ในลำดับที่หกได้ผ่านลำดับที่หก ได้เข้าไปแต่ก็ไม่เพื่อเข้าไปเพื่ออยากจะไปอยู่หอพัก เพราะหอพักมันครั้นั้นที่พักและอาหารนี่เทอมละสี่ร้อยบาท
อืม
กินสามวันสามเวลา
ครับ
เพราะนั้นก็เป็นแรงจูงใจ ผมก็เอ๊ะดนตรีนะเราเข้าทางดนตรีกีฬาเราก็ไม่เป็น เข้าทางช่างเทคนิคพิเศษก็ไม่เป็นเลยเข้าดนตรีนี่แหละก็เลยเข้าไป มีเพื่อน ที่เขามีความรู้จากจันทบุรีสอนให้เป่าขลุ่ย แต่มันจำไม่ได้หรอกเพลงแป๊ะกับเพลงจะเข้หางยาวมัน มันเสียงมันเยอะ ก็เลยเอาแค่ว่าจับยังไงแค่นั้นแหละ <laughs> พอเสร็จแล้วพอสอบผ่านเล่นเพลง อะไรต่างๆทดสอบนะคนนั้นก็มาจากราชินีล่างคนนั้นก็มาจากทีวีบางขุนพรหมคนนั้นก็มาจากวงอะไรต่ออะไรสารพัดอย่าง <laughs> ผมเธอมาจากที่ไหน จากสวนสุนันทา เขาบอกโอ้ตอนนี้กำลังเล่นน้องธนภาธาอยู่ ที่อาจารย์บรรเลงไปสอนมัธนภาธา
ครับ
เธออยู่ในวงนั้นหรือเปล่า ครับ รับสมบ้าง ในที่สุดก็ได้เข้าได้เข้าสมัครได้เล่นได้อะไรได้ ได้เข้าไปอยู่หอพักแต่แล้วเขาก็มีประกาศว่า ชมรมดนตรีไทยจะเล่นวันนั้นวันนี้ ขอให้ไปผมก็ไม่ไป เพราะว่าเล่นไม่เป็นก็
อืม แต่ว่า
อายครูบาอาจารย์เขา
ได้สิทธิ์ไปแล้วอืม
แต่มีชื่อ
ครับ
มีชื่ออยู่ในลิสต์ว่าจะอยู่ในวงดนตรีอาจารย์ชิ้นก็ถาม เออ ในชื่อเนี่ยมีหกคนทำไมมีห้าคนนี่คนหนึ่งไปไหน เขาก็บอกว่าคนนั้นเขาเล่นไม่เป็นครับอาจารย์ เขาไปวิ่งเก็บลูกฟุตบอลอยู่แถวสนามฟุตบอล บอกไม่เป็นไรไปตามเขามาฉันจะสอนเขาเอง พอมา เป็นผู้ที่มีเมตตานะ เห็นลักษณะบุคลิกเราก็รู้ ก็บอกว่าเอาเธอ ไม่เป็นก็ไม่เป็นไร เธอนั่งสังเกตแล้วนั่งฟัง นะ ตรงที่มันมีเครื่องอยู่แต่ว่าไม่มีคนเล่นเนี่ยเธอวันนี้คนดีดจะเข้ไม่มาเธอไปนั่ง วันนี้คน ตีขิมไม่มาเธอไปนั่งวันนี้คนร้องไม่มาเธอก็มานั่ง ขณะที่ ไปเล่น เพลงร้องเนี่ยผมไม่ชอบหรอกมันเอื้อน แต่ไปสนใจเดี่ยวขลุ่ยเดี่ยวอะไรนะขลุ่ยเนี่ยมัน หัวหน้าวงเขาเดี่ยวขลุ่ยสารถีพญาโศก
โอ้โห
นกขมิ้น
ครับ
ระบายลมโอ้เป็นตื่นเต้นมากผมอยากได้ระบายลมอยากได้เดี่ยว ในสุดผมก็ไปฝึกจนกระทั่งสามารถเดี่ยวเพลงเหล่านี้ได้เป่าขลุ่ย
ฟังเทปเอา
ไม่ฟังเทปก็
อ๋อไปฝึกกับเขา
ฝึกกับหัวหน้าวงนี่แหละ
ชื่ออะไรครับคนนี้
เมืองทองยิ่ง
เมืองทองยิ่ง
ก่อนเมืองทองยิ่งเนี่ยคือพี่สุภวัฒน์
ครับ
ที่อยู่ชลบุรีแล้วเนี่ยนะก็เป็นพี่สุภวัฒน์จบไปพี่เมืองก็มาเป็นหัวหน้าพี่เมืองจบไปผมก็มาเป็นหัวหน้าวงแทน
อืม
ก็ได้แรงบันดาลใจแล้วไปฟังดอกเตอร์อุทิศบ้างไปฟังสังคีตศาลาบ้าง จนกระทั่งมีความรัก ที่เบื่อเอื้อนตอนแรกเนี่ย พอได้ไปฟังเนื้อร้องเพลงเขมรโพธิสัตว์เท่านั้นใจอ่อนเลย ไม่มันเพราะเหลือเกิน โอ้พ่อพลายสายสวาทของพี่เหมย ไม่เคยเลยจะห่างเหสิเนหา มานอนหอโดยน้องสองเวลาพ่อเคยพาพิมพ์พอดพิไรวัน ดร.อุทิศนำเสนอทางทีวีทางแล้วก็เคยไปฟังที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
กับดร.ประเสริฐนนคร ดร.ประเสริฐนนครเป็นคนใส่คำร้องเพลงเขมรโพธิสัตว์ นะ ผมก็ประทับใจตั้งแต่คราวนั้นตอนหลังผมก็ ร้องเพลงเขมรโพธิสัตว์สองชั้นได้ แล้วก็มาแต่งเนื้อร้องเป็นเนื้อเต็ม
กลายเป็นว่าเราก็ซึมซับจาก
ครับ
จากประสบการณ์พวกนี้แล้วคุณหญิงชิ้นนี่ให้อะไรในชีวิตอาจารย์
ประสบการณ์ โอ้ คุณหญิงชิ้นเนี่ยเหรอไม่ นอกจากจะให้ ความรู้วิธีเล่นเครื่องดนตรีทุกชนิดในวงเครื่องสายแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ท่านไม่ได้จับมือผมเล่นนะท่านบอกหลักการ ว่าจะเข้มันจะต้องดีดอะไรก่อนดีดเข้าดีดออกยังไง
ครับ
ถ้าอย่างซอเนี่ยจะคันชักมันจะเป็นยังไง ตีขิมมือมันจะเป็นยังไงเนี่ย ได้หลักหลักการ แล้วขับร้องเนี่ยเป็นยังไง ก็ ทำโน้ตร้องเพลงไทยเดิมสำหรับเด็กประถม ขึ้นอีกมาเนี่ย ก็ไป บอกว่าท่านมาจากท่านท่านบอกฉันไม่ได้ตรวจแล้วท่านให้ฉันรับรองได้ยังไงอะไรต่ออะไรนะ
เออเออ
ทีนี้
เขาเขาสอนด้วยโน้ตแบบโน้ตเก้าตัวใช่ไหมหรือเรา
อโนตเก้าตัวเนี่ยแหละแต่เก้าตัวเนี่ยไม่ใช่หนึ่งเป็นโดนะมันสี่นี่เป็นโด
ครับ ครับ
อ่า ไอ้หนึ่งเนี่ยมันซอซออู้แต่เขาใช้ซอด้วงเนี่ยเป็นเกณฑ์
หนึ่ง สอน ครับ
อ่า ด้วงเป็นเกณฑ์
แล้วก็พอคุณหญิงชิ้นสอนเรื่องเกี่ยวกับหลักการปฏิบัติเนี่ยอาจารย์เข้ามาขยายต่อ
ท่าน ท่านท่านก็เล่าให้ฟังแล้วก็พาทำ
ครับ
พาใส่คำร้อง อันแรกผมผมทำเพลง ต้นประเทศ ที่มามีสองทางทางต้นประเทศกับทางชมแสงจันทร์
ครับ
ผมก็เอาทำทางชมแสงจันทร์มาใส่คำร้องเป็นแบบเนื้อเต็มให้ท่านดูเออ พวกเพลงรักๆเนี่ยฉันทำไม่เป็นหรอกเพราะว่าฉันไม่ถนัดเพราะฉันไม่เคยมีความรัก
<laughs>
ก็ที่จริงก็มีแต่ไม่สมหวังอย่างที่ว่าพระอาจารย์มาเรนีเล่าให้ฟังทีหลัง
ครับ ครับ
อันนี้ก็
แต่เขาก็ทำเนื้อเต็มในพวกอย่างวิทยุโรงเรียนอะไรไว้เยอะอยู่
โอ้เพลงวิทยุโรงเรียนเนี่ยผมไปออกวิทยุกับแกเป็นประจำ
โอ้ครับครับครับอาจารย์ช่วยเล่าขยายหน่อยเรื่องนี้
อ่า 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 เพราะว่าแกจะเป็นคนพิถีพิถันเรื่องเรื่องความ balance ของเสียง
อ่า
ก็จะวิ่งออกไปประตูไปฟังข้างนอก
ครับ
แล้วก็มาดูข้างในว่าเราจัดที่นั่งเหมาะยังไงไมโครโฟนใกล้ไกลยังไงอะไรอะไรเนี่ย ผมยังเคยไปตีระนาดเพลงคลื่นกระทบฝั่ง
อืม
ออกวิทยุศึกษาเนี่ยวิทยุโรงเรียนเนี่ย
ครับ
แล้วท่านก็ จะนำพวกนักร้องนะ เป็นต้นว่าอะไรศิริกุลนะกับ อะไรอีกคนหนึ่งอ้วนๆนะไปร้องให้ท่านเวลาออกวิทยุ พวกนักดนตรีนะไม่ค่อยมีเวลาไปเล่นให้ท่าน นะ ก็ บางทีก็ อาศัย พวก ครูวังนิรุตพวกนี้เขาก็เขาก็ไปนะโดยมากก็ใช้ระนาดมากกว่าที่จะใช้วง
อืม
เพราะมัน การเดินทางของนกดนตรีแล้วมันยาก
ครับ
ก็เลย ท่านก็ นอกจากนั้นท่านก็ได้พาไปให้รู้จัก คนอื่นๆรู้จักกับอาจารย์เรืองอุไรกุศลาสัย
โอ้
ไปออกวิทยุด้วยกัน
ครับ
ท่านก็แนะนำว่านี่เจริญชัยก็มาจากภาคอีสานนะ บอกว่าเอาวันหลังมาออกรายการภาษาถิ่นอีสานหน่อยนะ ผมก็ได้ไปรู้จักอาจารย์เรืองอุไรอีก ก็ไปออกรายการภาษาถิ่นท่านชอบใจมากอ่า อ่าแล้วก็ ท่านก็รู้ว่าช่วงนั้นผมเขียนบทความลง วารสาร วิทยาสารของอาจารย์เปลื้องนนคร
ซึ่งก็เป็นแรงผลักดันของคุณหญิงชิ้น
ใช่ใช่
อีกด้วยเหมือนกัน
เพราะเห็นท่านเห็นผมถามซอกแซกรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้เธอได้ไปแล้วควรจะไปเขียนลงหนังสือบ้างเขียนไปลงวารสารบ้าง
ครับ
มันจะไปลงยังไงเหรอเนี่ย ก็ ให้ไปปรึกษาอาจารย์วิพุทธโสภวงศ์
ครับ
อาจารย์วิพุทธเป็นที่ปรึกษาภาษาไทย สอนภาษาไทย เป็นรู้สึกจะเป็น บัณฑิตทางภาษา ไทยเนี่ย ผมก็เอาบทความเรื่องอังกะลุงหรือเรื่องขลุ่ยนี่แหละไปหาท่าน เพื่อนท่านก็ดูแล้วก็ อาจารย์นิทัศน์คุรการโควิดเนี่ยกำลังมาชอบแกพอดี อาจารย์นิทัศน์เนี่ยเป็นมือกล้อง ของวารสารวิทยาศาสตร์
ครับ
ก็นี่คือคุณนิทัศน์เอาเรื่องของลูกศิษย์ฉันไปลงให้หน่อย ไม่ต้องพูดอะไรมากไม่ต้องแก้อะไรก็เลยลงตั้งแต่นั้นมาก็ก็รับให้ลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งอาจารย์เปลื้องเขียนหนังสือมาชม เรื่องอย่างนี้นะวารสารต้องการขอให้เขียนให้เป็นประจำอย่าได้ขาด พออาจารย์เรืองอะไรเห็นอย่างนั้นก็บอกว่าโอ้ไปเขียนให้วารสารวัฒนธรรมของกระทรวงบ้างสิอย่างนั้น ผมก็มาปรึกษาอาจารย์ชิ้นมา เอ๊ะ ผมจะเอาอะไรไปเขียนดีก็บอกไม่ยาก ให้ไปหาคุณหลวงบรรเลงนะ
อืม
คุณหลวงบรรเลงจะมีเรื่องทุกเรื่องที่เกี่ยวกับดนตรีไทย
หลวงบรรเลงเลิศเลอ
นั่นแหละ
กรกรวาทิน
นั่นแหละหลวงบรรเลงเลิศเลอนะไม่ยาก แต่ก่อนนั้นก็มี มีปีหนึ่งที่คุณ จินดาจันทนโพธลูกสาวของครูเชื้อนักร้องเนี่ย
ครับ
มาเรียนหนังสือด้วยกันแกก็มาร้องเพลงในวงนี่แหละ นะ พ่อแกเสีย บอกว่า เจริญชัยช่วยเขียนหนังสืองานศพให้พ่อพี่ได้ไหม พี่อยากได้เรื่องอะไร อยากได้เรื่องเกี่ยวกับ หลวงนั่นหลวงนี่ นะ ผมก็ไปค้นคว้า เรื่องบรรดาศักดิ์ และราชทินนามนักดนตรีไทย ผมก็ถามอาจารย์ชิ้นนี่จะผมจะไปเอาที่ไหนก็ไปเอากับหลวงบรรเลงนั่นแหละ แกอยู่ที่วัดมกุฏ ช่วงนั้น แกถ้าว่างแกก็เล่นหมากรุกอยู่นั่นแหละไปเถอะนะ แต่พอไปผมไปค่ำเกินไปก็ไม่ทันแกเจอแต่ลูกสาวกำลังจะขึ้นรถเมล์กลับก็ได้ชวนผมไปด้วย ได้ไปรู้จักหลวงบรรเลง ไอ้ตู้ความรู้ทั้งหลายเนี่ยอยู่กับหลวงบรรเลงหมด โดยเฉพาะเรื่องประวัติของครูในกรมมหรสพทั้งหลายเนี่ย แกจำได้ละเอียดละออลูกกี่คนมีเมียกี่คนมีชู้กี่คนอะไรต่ออะไร ได้ในนั้นหมด
ตอนนั้นเขาเรียกว่าไม่ไม่ได้รับราชการในกรมมหรสพอะไรมันมันจบไปแล้วแล้วก็มาใช้ชีวิต
ไม่ ไม่มันเลิกไปตั้งนานแล้ว
มาใช้ชีวิตอยู่กับวัดมงกุฎเป็นครูปี่พาทย์
อ่า ครับ ก็เป็นเจ้าของปี่พาทย์
เจ้าของวงปี่พาทย์
ครับรับงาน
อายุประมาณเท่าไหร่ตอนที่ไปเจอหลวงหลวงหลวงบรรเลง
รับงานศพก็คงจะแปดสิบกว่าแล้วมั้ง
แต่ว่าความทรงจำยังดีอยู่
โอ้ความทรงจำเนี่ยเยี่ยมมาก
ครับ
แล้วก็มีอารมณ์ขัน
อืม
เขาบอกว่า ผมก็ถามเล่นๆนะ คุณหลวงเนี่ยเก่งอะไรถึงได้ราชทินนามว่าหลวงบรรเลงเลิศเลอ
ครับ
มันบรรเลงเก่งกว่าคนอื่นมากยังไงนะ แล้วท่านเล่นอะไรได้บ้างก็ว่าท่านชำนาญเรื่องเป่าปี่ แต่คงไม่ใช่ปี่เราที่ผมได้เป็นหลวงบรรเลงเลิศเลอ บอกแล้วงั้นเป็นเพราะอะไร โอ้เป็นเพราะฝีมือแกงเผ็ดปลาไหลผม ในหลวงโปรดมากในหลวงรัชกาลที่หก โปรดฝีมือแกงเผ็ดปลาไหลผมมาก ท่านตั้งให้ผมเป็นหัวหน้า
เออ
กองครัว
โอ้โห
อ่า รับผิดชอบที่ผมชอบที่สุดคือกินน้ำแข็งมากที่สุดในประเทศไทย เพราะช่วงนั้นกำลังมี เทคนิคในการทำน้ำแข็งเข้ามา ในประเทศไทยในวังนี้ก็ท่านเป็นผู้กำกับเรื่องอาหารการกิน
ครับ
ท่านไหนว่าผมนี่แหละได้กินน้ำแข็งมากกว่าใครในประเทศไทย
โอ้
เออนี่แหละ ก็
ก็ได้สัมภาษณ์หลวงบรรเลงเรื่องครูนั้นครูนี้เยอะแยะไปหมด
ท่าน โอ้ผมไปทุกวันเสาร์อาทิตย์
โอ้ครับผม
ไปหาทุกเสาร์อาทิตย์
มีอะไรไปบันทึกไหมตอนนั้น
ไม่มี
อ่ะ
จด
จบ
มีสมุดจด
อืม
สมุดอย่างนั้นก็ยังอยู่อย่างนี้แต่ไม่รู้เล่มสีแดงๆอยู่ตรงนี้
ยังเก็บไว้อยู่เหรอครับ
ยังเก็บไว้อยู่นะ
โอ้น่า ไปค้นคว้ามาเนาะ
ครับเดี๋ยวคงอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวจะหาให้ดู ปรากฏว่า
ไอ้พวกที่มีราชทินานามเยอะแยะอะไรนี่อาจารย์เป็นคนไปคุยมาจากหลวงบรรเลงบรรเลงเลยใช่ไหม
หลวงบรรเลงส่วนหนึ่งส่วนไปไปดูที่ราชกิจจานุเบกษา
ครับ
ว่า ปีไหนพศไหนเขาตั้งใครบ้างราชทินนามอะไร เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เป็นของรัชกาลที่หกส่วนใหญ่
อืม
นะ ก็ไปหาในราชกิจจาที่หอสมุดแห่งชาตินะ ก็ไปได้มา ก็ ทำให้ ต่อไปจากนั้นกับบางอย่างก็ ก็ไปเนื่องจากว่าไปที่ ไอ้ ไอ้สังคีตศาลา ก็ได้ไปพบปะกับครูบาอาจารย์
อืม
ครูโชติดุริยประเนตร
ครับ
แล้วก็ใครที่เป็นหัวหน้าวงต่างๆที่มาพาคณะมาเล่นเนี่ยก็ได้สูจิบัตรใบเล่มสีแดงบ้างสีเหลืองบ้าง เอามาเป็นสมบัติเป็นความรู้นะ คือพวกที่เป็นหัวหน้าทั้งหลายก็มักจะเป็นครูแต่งเพลงด้วย นะที่ไปแสดงนะ ก็ไปอ่านดูแล้วก็ได้หนังสือ นาย อะไรไก่หรือยปเนตที่ว่าไปตายแต่อายุยังน้อยเออสุดงานศพเขาน่ะนะไปได้หนังสือมา
สืบสุด
ก็ไปสนิทสนมกับครอบครัวดุริยประเนตที่บางลำพู
อืม
ไปคราวหนึ่งก็ไปเจอว่าเขาจะไปเล่นที่งาน พระองค์เจ้าเฉลิมพลที่กำพรงานวันเกิด
ครับ
เขาก็ชวนผมไปด้วยผมก็ไปนั่งทั้งคืนไปฟังเด็กๆมันเลงเด็กๆมันเป็นวงเด็กนะวงเด็กไป มันก็หลับบ้างตื่นบ้างอะไรเล่นจนกระทั่งสว่าง นะก็ได้ไปสัมผัส พระองค์เจ้าเฉลิมพลเนี่ยจะมีเครื่องบันทึกเทปทั้งคืน นะไม่รู้ว่าท่านเสียไปแล้วใครได้ส่วนนั้นไป
ไม่รู้เลย
คนอาจจะไม่รู้แต่ว่า น่าจะไปมีคนไปสืบเอา เพราะว่ามีดนตรีไทยมีโขนมีละครท่านจะมีเครื่องเทปที่ทันสมัยยาวๆนะ เป็นรีน
ครับ
ใหญ่ๆเป็นหนังนะถ่ายหนัง อันนี้ คณะวันนั้นคณะดุริยพเนตรบรรเลงทั้งคืน งานอวยพรต่างๆอะไรต่างๆ ก็ได้ไปสัมผัสนะ หลังจากนั้นก็ผมก็ไปติดตาม คนที่ยังมีชีวิตอยู่ นะ หลวงไพเราะเสียงซอ ขุนบรรจงทุ้มเลิศแล้วก็ ใครๆอื่นบางคนก็ตายไปได้แต่รูปมาเหมือนอย่าง ลูกศิษย์หลวงประดิษฐ์คนแรกๆองค์การกีบชื่นก็ได้จะถ่ายรูปท่านมา แล้วก็ไปบ้านคน นักร้องอะไร ประชิดคำประเสริฐอะไรพวกนี้
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่อาจารย์เป็นนักศึกษา
ครับใช่ใช่
ประสานมิตร
เป็นนักศึกษา
โอ้โห
นะ
ไม่ไม่รู้สึกแปลกใจหรือว่าเอ๊ะชีวิตเรามันก้าวไปในโลกของประวัติศาสตร์ดนตรีมากกว่าอะไรนะวิชาเอก
มันมันมันไม่มีวิชาเอกดนตรีไม่มีอะไรแต่มันเป็นเป็น
เคมี แต่ว่าเราลุ่มหลงกับ
เป็นความสุขแล้วก็
ความสุขกับพวกนี้
แล้วได้ไปลงวารสารสองแห่งใช่ไหมวิทยาสารเป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับดนตรีไทยส่วนประวัติของดนตรีไทยเอามาลงที่วารสารวัฒนธรรม
ครับ ครับไอ้นั่นก็เป็นเรียกว่าโปรไฟล์ใหญ่เลยวิทยา
ของ ของกระทรวงศึกษานะ
เป็นความภาคภูมิใจได้ด้วย
ใช่แต่ผมก็ไม่กล้าใส่ชื่อจริงเพราะว่ามันเป็นเด็ก
ครับ
ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครนับถือ
อ่า
ผมก็ใส่ชื่อว่าชื่อขลุ่ยที่ผมเป่าได้
อ่า
เพียงอ
อ๋อเป็นนามปากกาเพียงอ
ตั้งชื่อว่าเพียงอ แล้วพอพอลงไปวันแรกปุ๊บ คือลงรู้สึกจะลงพระประดิษฐ์ไพเราะอะไรเนี่ยละก่อนหรืออะไรนะ แล้วก็มีนัก ผู้สื่อข่าวเขียนลงว่าไทยรัฐ
อืม
บอกว่าโอ้นี่ วารสารวัฒนธรรมไทยของกระทรวงฟื้นขึ้นมาแล้วมีคนมาเป็นสมาชิกขายได้ต่อไปแล้ว มีชีวิตได้ได้เพราะว่าความกรุณาของ นักเขียนที่ชื่อเพียงอ
อ้าว ดีจัง
แล้วเขาก็วิจารณ์ต่อไปอีกโอ้สงสัยคนนี้คนจะต้องเป็นคนระดับอยู่เคยอยู่ในรั้วในวังมาก่อน
<laughs>
จะต้องเป็นไม่คุณหลวงก็คุณพระล่ะ จะได้รู้เรื่องลึกซึ้งอะไรขนาดนี้ในวังสมัยก่อน
ครับ
ผมก็เลย <laughs> ภูมิใจไปด้วยว่าเออ เป็นเป็นสำนวนแบบเก่าสำนวนโบราณ นะ ซึ่งเขา เขาเชื่อว่าอย่างนั้น
ครับ
นะ หลังจากนั้นผมก็ไปอย่างอาจารย์มนตรีตาโมดก็ไป พบในโอกาสต่างๆ
ครับ
ก็ไปไหว้ครู ได้มีภาพที่ไปท่านจะ
การเข้าถึงพวกครูดนตรีไทยพวกนี้นี่สมัยก่อนนี่ยากเย็นไหมฮะสำหรับ
คืออาศัยอาจารย์ชิ้นนี่เป็นหลักไม่ยากเลย
อาจารย์ โอ้ครับ
เพราะว่าถ้าสายของหลวงประดิษฐ์ไพเราะแล้วเนี่ยบอกว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ชิ้นแล้วมันเข้าได้หมด ยกเว้นแต่สายฝั่งธนที่มีปัญหาที่ว่า
ครับ เขาไม่ไว้ใจหรือไง
ไม่คือก่อนจะไปเนี่ย ตอนเย็นก่อนจะไปผมมีโอกาสไปเล่นดนตรีกับวงสโมสรจุฬา มันเพลงแต่มีแต่เพลงยากๆนะผมก็เล่นมาได้ได้บ้างไม่ได้แต่อาศัยเป่าขลุ่ยมันไหลไปได้
อืม
นะ แล้วผมก็ก็คุยกันก็ถามว่า ผมว่าพรุ่งนี้ผมจะไปสัมภาษณ์ ท่านอาจารย์เทวประสิทธิ์พัทยโกศล ผมก็เล่าให้ฟัง คือไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เล่าด้วยความว่าเรามีความมุ่งหวังว่าจะไปได้ความรู้จาก อาจารย์เทวประสิทธิ์พัทยโกศล แต่พอไปถึงปุ๊บเนี่ย รู้สึกว่า ท่านจะไม่อยากจะรับ ให้สัมภาษณ์ผม ถามเลย คุณเป็นใคร มาจากไหน และจะไปลงหนังสือพิมพ์อะไร สามคำถาม ก็นึกได้ว่าโอ้ ตอบคำถามที่สาม
อืม
มันเป็นการบังเอิญนะไงไม่รู้ถ้าไปตอบคำถามอื่นอาจจะ
อาจจะ
ยาวไปอีก
โดนไล่ออกไปจากบ้าน
อาจจะยาวไปอีกนะ
หรือปฏิเสธอาจจะยากอีก
แต่พอพอตอบคำถามว่าผมจะไปลงวารสารวัฒนธรรมไทยของกระทรวงศึกษาครับ ก็เปลี่ยนหน้าไปเลยโอ้นี่
ครับ
วารสารของ เจ้านายผมเนี่ย
อืม
คือปลัดกระทรวง
ครับ
ปลัดกระทรวงคือเจ้านายเขา เจ้านายผมใช้มาเนี่ยโอ้ไอ้ คุณม่อมหรืออะไรไม่รู้เมียแกนะชื่ออะไรมัน
อืม
คุณไปงานศพคนเดียวนะวันเนี้ยแกแต่งตัวใส่ชุดขาวเรียบร้อยแล้วนะ แล้วบอกว่าเจ้านายท่านสั่งให้คุณเจริญชัยเนี่ยมาเอาข้อมูลฉันไปลง
อืม
เพราะนั้นเธอไปคนเดียวนะฉันจะให้เวลาหาอะไรข้อมูลให้คุณเจริญชัย
โอ้โห ดีจัง
เป็นความโชคดีอย่างมหันต์
แล้วแล้วไปคุยเรื่องอะไรกันครับวันแรกที่เจออาจารย์เทวประสิทธิ์
ก็อยากจะได้ประวัติของจางวางทั่ว พัทยโกศล
ครับ
แล้วท่านก็มีเมตตา ยกหนังสืองานศพ
อืม
จางวางทั่วพัทยโกศลหนังสืองานศพของกรมพระนครสวรรค์วรพินิจ
ครับ
มาให้ แล้วว่าอันนี้ให้ไปอ่านเอาเองแต่ว่าประวัติของท่านท่านจะให้สัมภาษณ์
ก็ยังต้องใช้วิธีจดเหมือนเดิม
โจทย์ครับ
ไม่มีการบันทึกเสียง
อ่า ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรพวกนั้น
ไม่มี ก็จด ท่านเทวประสิทธิ์เนี่ยก็รู้ว่า
ครับ
อ่ามันเป็นคนละสายกับฝั่งกรุงเทพฝั่งธน และเป็นมือซอสามสายมือปี่
ใช่
มือซอสามสายที่ คู่แข่งกับดอกเตอร์อุทิศ
โอ้โห
ของหลวงประดิษฐ์ใช่ไหม อะไรที่มัน แต่ละวันมันเปลี่ยนกันออกวันคนละวันพุธหรืออะไรเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยออกวิทยุคนละวัน
ครับ
พอรู้ทางคนนี้ปุ๊บวันหลังก็หลวงประดิษฐ์ก็มาเทรนให้ ดร.อุทิศเอาทางนี้นะให้ชนะให้มันชนะกันเป็นการแข่งขันทาง
ครับ
พวกสำนวนโวหารทางดนตรี
ก็ก็ได้สัมภาษณ์เรื่องของครูจางวังทั่วได้ครบถ้วน
ได้ได้
ในครั้งนั้น
นะ
แล้วในที่สุดเขารู้ไหมไอ้สองคำถามที่เขา จะถามเราหรือหรือ
ท่านไม่ถามอีกแล้ว
ไม่ถามอีกแล้ว
ถามแค่นั้นพอแล้วก็โอ้นี่เจ้านายผมเดี๋ยวได้มาเนี่ยเอาเจ้าเลย
แล้วก็ไม่มีทางรู้เลยว่าอาจารย์ก็เป็นลูกศิษย์สายหลวงประดิษฐ์ไพเราะ
คือลูกศิษย์เขาไปบอกไว้ล่วงหน้าแล้วรู้แล้ว
อ๋อรู้แล้ว
เออแต่ถามเฉยๆ เออ
<laughs> แต่พอมีเรื่องของความจงรักภักดีนี่ก็
เออ ครับ
คลายเรื่องของปมขัดแย้งไปได้
โอ้อันอื่นนั่นหมดนะ
คุณหญิงชิ้นรู้ไหมว่าเราไปหาอาจารย์เทวา
แล้วก็ รู้รู้แล้วผมก็บอกแกอยู่อ่า
ครับ
คือว่าไปแล้วพวก ลูกศิษย์อะไรทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ได้ทะเลาะกันเออคือครูบาอาจารย์เขาไม่ได้ทะเลาะกัน
อือฮึ ครับ
ก็เป็นเป็นเป็นปรมาจารย์ทั้งนั้นและเป็นที่นับถือกันและกัน
อืม
แต่ลูกศิษย์นี่ไปถือหางกัน
พวกกองเชียร์
เออเนี่ยเราของฉันดีกว่าต้องอย่าไปร่วมมือเขามันคนละฝั่งกัน
ทำให้เสียหาย
แล้วตอนหลังที่แล้วมี จางวังขาวกับจางวังดำขึ้นมาอีก
กลายเป็นเรื่องเลอะเทอะขึ้นอีก
เออนั่นแหละ
กับคุณหญิงชิ้นนี่ เรียกว่าได้ติดต่อกัน ตลอดไหม
โอ้ เวลาท่านมาสอนนะผมก็ติดตามท่านไป
ครับ
เพื่อที่ไปดูละครพกาวลีไง
เออ คือตามกลับไปที่บ้าน
รู้สึกว่าทุกวันศุกร์เนี่ย
ครับ
วันศุกร์วันเสาร์เนี่ยจะมีเปิดให้ฝรั่งมา มาชม
ครับ
การแสดงและก็มากินอาหารไทย
เขาเรียกว่าเราก็ได้เปิดหูเปิดตากับ
โอ้รู้จักกับศิลปิน
สื่อประกาวลี
ที่มามามาเล่นแล้วก็รู้จักกับนักร้องรู้จักกับอะไรสาวๆนักร้องสวยๆเนี่ยเยอะนะ
ช่วงนั้นก่อนเดวิดมอร์ตันจะมาเก็บข้อมูลด้วยซ้ำนะ
รู้สึกจะจะก่อนนะ
ก่อนหน้านะ
อ่าอ่านะ
ตอนทราบว่าตอนที่อาจารย์ไปเรียนหนังสือที่อเมริกาก็ยังมีจดหมายมาถึงคุณหญิงชิ้นอยู่เลย
อ่า
ใช่ไหมเอ่ย
ผมก็มาเพราะว่าช่วงวันวันเกิดครบรอบร้อยปีของคุณหลวงประดิษฐ์
ครับ
ก็ต้องระดมทุนผมก็เขียนหนังสือขึ้นเล่มหนึ่ง
อืม
ขายหนังสือให้ฝรั่งส่งเงินมาให้อาจารย์มารินี อาจารย์ชิ้น หนังสือเล่มนั้นผมยังเก็บก๊อปปี้ไว้อยู่เป็น เป็นแบบซีร็อก
เป็นหนังสืออะไรครับที่
หนังสือ
ระดมทุน
พูดถึงเพลง เพลงโปรแกรมเมติกของคุณหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ประกอบด้วยแสนคำนึงนกเขาขแม ตับภูมิรินทร์ อันนี้แหละผมถือว่าเป็นโปรแกรมติกอย่างหนึ่งแล้วก็
อืม
ขายให้ พวกฝรั่งได้เงินจำนวนหนึ่งส่งมาให้ อาจารย์ชิ้นร่วมงานบุญร้อยปีเลย
ผมเคยเห็นสำเนาจดหมายอาจารย์ที่อาจารย์มารินีเก็บไว้อีกเรื่องของอาจารย์ไปค้นเจอ
อืม
เสียงคานสตุ้มมั้ง
อ่าครับ
เสียงดนตรีไทยแล้วก็ส่งจดหมายมา
อ่า คือช่วงช่วงนั้นที่ในรัชกาลที่ห้าใช่ไหมที่
ครับ
ที่ฝรั่งเศสมันเกณฑ์เมืองขึ้นทั้งหลายเนี่ย
อืมไปแสดง
ให้นำดนตรีไปแสดงที่กรุงปารีสเอ็กซ์โปซิชั่นอะไรนะ
ที่เอ็กซ์โป
และเวลาไปปารีสมันก็จะผ่านกรุงเบอร์ลิน
ครับ
เบอร์ลินมีนักปราชญ์ใหญ่อยู่ที่นั่นฮอนเบอร์สเตนคานสตุมกับคุดศักดิ์
ครับ
ก็เลยเรียกไปบันทึกเสียง แล้วก็มีบทความ
ครับ
แล้วก็มีภาพ ผมก็ไปได้ก๊อปปี้อะไรอะไรพวกนี้มา แต่รู้แต่ว่าใน ประวัตินี่ว่า อย่างพระราชินีอลิซาเบธ
อ่า
ไปชอบ การเป่าขลุ่ยของพญาประสานหรืออะไรนะ ว่าเป่าโดยไม่หายใจเนี่ยมันทำได้ยังไงถึงกับมารูปที่ลำคอ
ครับ
คอพิเศษอะไรอะไรพวกนี้
แต่ผมผมผมเห็นก็ตื่นเต้นว่าเป็นจดหมายทางไกลที่อาจารย์ตั้งใจคุยกับคุณหญิงชิ้น
เออ อ่า
โดยที่บางทีแล้วไม่ไม่รู้ว่าปลายทางแล้วอาจารย์คุณหญิงชิ้นจะคิดอะไรยังไงแต่ว่าก็น่าตื่นเต้นที่เหมือนเหมือนหมายถึงว่าอาจารย์คิดถึงคุณหญิงชิ้นอยู่ตลอดเวลา
ครับเพราะว่า มีอะไรที่ขัดข้องผมก็เขียนถึงท่านคำแนะนำต่างๆ
ครับ อืม ครับ
ท่านเขียนจดหมายด้วยกระดาษแบบบางๆสมัยก่อนเนี่ยนะ
ครับ
ผมก็เก็บไว้แต่ตอนหลังมันปวกมันกินอาจารย์ เสียดายอยู่หลายอย่างท่านนะ
อาจารย์มิ่งขวัญเคยเจอคุณหญิงชิ้นไหมครับ
เคยค่ะ
ที่ที่ไหนที่บ้าน
แล้วท่าน ที่ที่กรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพ
นั่นแหละ
ท่านดีมากเลยค่ะ
นี่แหละพาให้ผม ได้รู้จักกับ ครูดนตรีไทยลูกศิษย์ของหลวงประดิษฐ์ทั้งหลายเนี่ยก็อาศัย
ครับ
อาจารย์ชิ้นเนี่ยเป็นสะพานเชื่อม ไปหาใครใครก็ยินดีให้ข้อมูลว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ชิ้น
ทุกวันนี้ยังนึกถึงอยู่ไหม
นึกถึงสิ
ถึงแต่ยังกราบไหว้ถึงอยู่ตลอด
ก็
อืม
ก็เห็นรูปอะไรท่านขึ้นสวยๆผมก็
ชิ้น
อืม
ก๊อปปี้มาไว้อยู่
ชิ้นอาจารย์กำธรแครี่เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในดวงใจ
ครับ
แล้วยังเสียดายอยู่ว่า
เราที่ไม่มีวันลืม
ครับ
เพลงช้างของท่านมีคนไปเปลี่ยนเพราะว่ามันเห็นว่าไม่ไม่ถูกหลักวิทยาศาสตร์แต่ที่จริงท่านก็
อืม
ยืนยันกับผมว่าไปเห็นอยู่ในพิพิธภัณฑ์แน่ละว่างาช้างมันกลวง อ่า
<laughs>
แต่พวกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายก็กลัวจะเด็กจะเข้าใจผิดก็เลยมาเปลี่ยนเปลี่ยนได้เสียภาษาเลยอาจารย์
ครับ
อ่า สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
ถ้าไม่มี ครอบครัวเราไม่ถึงขนาดนี้หรอกอาจารย์
นะ แต่อันอันเดิมเนี่ยภาษาสัมผัสเยี่ยมมากนะ
ตึงตึงตึง
เป็นมีบุญคุณมหา
ช้างช้างช้างหนูรู้จักช้างหรือเปล่า
โน้ตตัวเดียวกัน ครับ
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกมันยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวยาวกลวงเรียกว่าในที่สุดไอ้งวงก็งวงก็มาสัมผัสกันอีกมันเสียรสทางภาษา
อ่ากลายเป็นใต้งวงอ่า
เออ สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างาเนี่ยนะ
ครับ
อาจารย์กำอาจารย์กำธร
ก็ก็เรียกได้ว่าคุณหญิงชิ้นนี่ม
อาจารย์คุณหญิงชิ้น
ี ความผูกพันกับอาจารย์
อาจารย์แพรรี่มิลเลอร์
เป็นต้นทางเนี่ยทำให้กลายเป็นนักวิชาการ
ครับ ทำให้ผมรักวิชาดนตรีไทย
อ่า